สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งจากน้ำมันนะครับ เป็นมีดมาสเต้นะครับ คมจะยาว 10 นิ้วนะครับ อันนี้เราจะทำรุ่นสั้นขึ้นมาหน่อยนะครับ คมจะยาว 10 นิ้วนะครับ ความกว้าง 2 นิ้ว 6 หุนนะครับ ความกว้าง สันจะหนา 5 มิลเป๊ะเลยนะครับ 5 มิลพอดี ด้ามไม้พยูงลายแดงดำครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาเลยครับ 8 ตัวเลยนะครับ สวยงามครับ ครับ คมครับ ประมาณนี้ครับ คม ฟันตอไม้ไผ่ให้เลยนะครับ ขาดครับ ตอไม้ไผ่ขาดครับ ฟันตอไม้ไผ่ขาดแล้วมาดูคมนะครับ ครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่ขาด สันหนา 5 มิลพอดีนะครับ กว้าง 2 นิ้ว 6 หุน ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้ครับ แน่นหนาครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้ฟรีหนึ่งอันนะครับ ท่านสนใจโทรมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงราคาลงเบอร์โทรให้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ